เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย วิ่งไปดูตามม้าตามเรือเลย จะไปไหนล่ะไอ้เหี้ย <laughs> ไอสัตว์เอ้ยหัวล้านเหมือนกูเลยแต่แม่งมีบาร์โค้ดด้วยนี่กูจะแนะนำให้หัวล้านจะใส่หมวกนะเว้ยเดี๋ยวมันจะเป็นผื่นเปิดมาทั้งร้านทั้งผื่นอายเขาเลยนะเว้ย
มึงจะเอายังไง
มึงจะพูดกับกูอย่างนี้เว้ยกูนี่ตำรวจเก่านะเว้ยรุ่นจงอางพยองรู้จักหรือเปล่า
กูไม่รู้
ปล่อยให้มึงงงต่อไป เฮ้ย อย่าเข้ามานะกูต่อยร่วงแล้วนะให้อย่าเลยนะกูสอยเลยนะเว้ยกูห้ามแล้วอย่าเข้ามามึงอย่าไอ้ มาพอดีเลยตำรวจมาแล้วพี่ตำรวจขอร้องอย่างนะครับอย่าห้ามผม
ห้ามอะไร ไม่ได้มาห้าม แค่จะมาถามว่ามีอะไรกันหรือเปล่า
กับไอ้นี่นะครับวิ่งชนรถผมผมจอดอยู่ตรงนี้อยู่ดีๆนะครับ มันไม่ขอโทษเลยมันจะไปเลยล่ะอย่างนี้มันผิดไหมนะครับ
ลุงจอดตรงไหน
ตรงนี้แหละครับ
ขาวแดงห้ามจอด
อ้าวไอสัตว์คดีพลิก
เอาไง ถ้าอยากจะต่อยกันอะเลื่อนรถแล้วไปต่อยกันตรงนู้น แต่ถ้าจอดตรงเนี้ยไปเสียค่าปรับที่โรงพัก
ลิก
มึงจะไปไหน
กูจะไปโรงพัก